ภาคเพียรขยันนะครับ อดทนสู้นั่นเองนะครับจิตตะก็ต้องเอาใจใส่ฝักใฝ่ติดตามต่อเนื่องนะครับวิมังสาก็ต้องมีการทบทวนวิเคราะห์วิจัย ข้อบกพร่องผิดพลาดแล้วก็รวบรวมแล้วก็เอาไปปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่บกพร่องผิดพลาดก็จะเป็น หลักธรรมที่จะนำไปสู่ความ สำเร็จนะครับ วงจรแห่งความสำเร็จหรือ พี ดี ซี เอ นั่นเองครับแล้วก็แน่นอนที่สุดหัวใจชาวพุทธของเรานะครับ ถ้าศีลห้าท่านบริสุทธิ์ผุดผ่องพระคุณเจ้าครูบาอาจารย์ท่านก็พร่ำสอนพวกเราอยู่เสมอว่า เกิดภพไหนชาติไหนก็ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แน่นอนนะครับ อันนี้ก็คือหลักประกัน ความมั่นคงหลักประกันชีวิตครอบครัวหลายๆอย่างนะครับท่านพวกเราคงทราบดีแหละท่านสอนพวกเราอยู่เสมอเป็นศีลพื้นฐานเป็นธรรมนูญชีวิตของพวกเรานะครับ พละห้านะครับซึ่งเราจะต้องนำมาใช้ในการ ประกอบสัมมาชีพของพวกเราด้วยนะครับก็จะต้องมีในเรื่องเมื่อเช้าเราก็ได้ฟังพระคุณเจ้าท่านอธิบายไปด้วยนะครับใน ในเรื่องของมีความเชื่อมั่นในหลักการหลักธรรม ที่เราได้เข้ามา รับการอบรมบ่มเพาะก็ ท่านทั้งหลายก็คงจะ เบื้องต้นได้หากขาดหลักธรรมตัวนี้แล้วนะครับไม่ว่าจะทำว่าตื่นเช้าขนาดไหนตีสี่ตีสามตีห้าอะไรยังไงถ้าขาดหลักธรรมตรงนี้แล้วก็เชื่อว่าเราก็ยัง เป็นผู้ที่ยังไม่มีศรัทธามั่นคงในเรื่องของ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับอันนี้แน่นอนเริ่มต้นด้วยศรัทธานะครับศรัทธาแล้วก็วิริยะสติสมาธิปัญญาวิริยะนี้ก็ คล้ายๆใกล้เคียงกันขยันหมั่นเพียรนะครับ แล้วก็ถ้าไปใช้ในเรื่องของการ หลักปฏิบัติ ธรรมหรือปรับอินทรีย์นะครับท่านก็ขยายความแล้วว่าถ้าท่านมีศรัทธา มากท่านก็ ศรัทธาก็ต้อง ประกอบด้วยปัญญาต้องใช้ปัญญาในการไตร่ตรองก่อนที่จะเชื่อจะนับถืออะไรอย่างด้วยหลักตรรกะด้วยเหตุด้วยผลใช่ไหมครับมี สมาธิมีวิริยะมากเกินไปเพียรมากเกินไปมันก็ตึงเกินไปหักโหมเกินไปทุ่มเทเกินไปไม่พัก จะเอาให้สำเร็จพระอาจารย์ท่านก็ให้พักทีละ ห้านาทีอะไรประมาณนี้นะครับ <laughs> ก็ ก็ต้อง มีสมาธิควบคู่ในความวิริยะนะครับ ทางนั้นตอนนี้ก็จะต้องใช้สติเป็น เครื่องเบรกนะครับควบคุมนะครับให้ เราไม่ไม่หลุดจาก หลักธรรมหลักปฏิบัติทั้งหลายบวกคือดึงสติกลับมาถ้าไม่สำเร็จก็เริ่มต้นใหม่อันนี้ก็คือความระลึกได้ความรู้ตัวตนทั่วพร้อมนั่นเองนะครับครับต่อไปนะครับหลักธรรม นอกจากนี้ก็มีในเรื่องของสังหาวัตถุธรรมนะครับอ่าก็คือหลักธรรมที่จะทำให้เป็นที่ครองใจที่รักของเพื่อนบ้านนั่นแหละนะครับเพราะว่าได้นั่งคุยกับสมาชิกในกลุ่มแล้วต้องมีการทานมีการแบ่งปันได้มาแล้วก็ต้องมีการแบ่งปัน ท่านอาจารย์โจท่าน ครูบาอาจารย์ที่ได้มาเป็นวิทยากรอุปกรณ์ทั้งหลายท่านก็แนะนำแล้วว่ามี ได้มาแล้วก็มีแจกจ่ายกับเพื่อนบ้านก็เป็นประตูรั้วชั้นดี อะไรประมาณนี้เนาะก็รวมๆก็ประมาณนี้นะครับมีเยอะแยะมากมายเพื่อเป็นการไม่รบกวนเวลา กลุ่มต่อไปนะครับขอบพระคุณ เจ้าครับ